สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพ่อมดก็ พามาที่ สนาม TK Arena เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียม นะ ก็ อยู่เยอะนะ ต้องออกกำลังกายมั่งอะนะ เอาควันออกจากปอดมั่งอะนะ เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวมาเจอกัน
ไปโหไม่ต้องผูกเยอะหรอกเดี๋ยวก็แกะแล้ว
นี่นะครับ จอเจอนะครับผม
ไอ้เหี้ยของกูมันจะหลุดว่ะ
นี่ทีมงานวิสาทแล้วนะครับ นี่นะครับเสียบอลวิสาท นี่เสียเต้นะครับ วิสาท
พ่อยืนหน้าเลยพ่อให้หน้าเลย พ่อฉีกออกจากผมเลยไม่ใช่
เกือบตาย
ว่ามาพอหลักลูกให้ผมเล่น ใช่ ผมไม่ได้จ่ายให้ได้ไง
เป็นไงบ้างคะ
มันใหญ่
แต่
แสบจัดไม่ไหว นี่ครับ
ถ้าพ่อทำพ่อวิ่งเหยียบเขาเลยแล้วคนเข้าไปวอล ยังไงแล้วก็ไม่ฟาว ถ้าหากูเมื่อกี้มันก็สุดปลายตีนเข้าซ้าย
เริ่มได้เถียงเว้ยเริ่มได้เถียงเว้ย เอาไปหน่อย
ยิงเลย
รุ่น limited เลยนะคะ
กำลังจะสวยเลย
เจ็บแล้ว
ไม่ไหวแล้วพี่เอาเปลี่ยนตรงไม่จับตรง
โอ้ย
ไม่แตกเลย
เดี๋ยวจะ แล้วก็นวดยาอีกที
อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับผม ตึงครับเจ็บไปแล้วครับผม เปลี่ยนตัวกลางคันนะครับผม โอ้เรียบร้อยครับผม อ่ะ ก็ วันนี้นะก็ลงไป3แมตช์นะ แล้วก็แมตช์ที่3ก็ลงไม่ครบนะพ่อมดเตะวืดนะ วืดแล้วก็ขาก็เกิดอาการเอ็นตึงนะ ไม่ไหวก็ต้องรอพักฟื้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่จะมาป่วนเขาใหม่ อาทิตย์นี้ไม่ได้สักแต้ม ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Wizard Grower ด้วยนะครับเราจะหากิจกรรมดีๆมาทำให้อีกนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจ็บวันนี้ไม่ไหว